ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเช็คอินจุดใหม่ จุดแห่งนี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพเลยนะครับ ตั้งอยู่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี หรือติดกับตลาดไท นั่นก็คือจุดเช็คอินวัดทวีการะอนันต์หรือวัดทวีสีชมพูนั่นเอง สถานที่แห่งนี้ได้รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ให้กับประชาชนที่มากราบไหว้และบูชาจำนวนหลายจุด พร้อมทั้งมีร้านค้าร้านอาหาร ไว้บริการประชาชนที่มาท่องเที่ยวครับ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีไว้สำหรับเช็คอินที่มีขนาดใหญ่นะครับ ถือว่าใหญ่เลยในประเทศไทย ก็คือหน้าปู่ชีวกโกมารภัจจ์นั่นเอง ตั้งอยู่ที่วัดทวีการานันท์หรือวัดทวีสีชมพูอยู่กลางใจวัดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งนะครับพระปู่ชีวกโกมารภัจจ์นั้น เป็นแพทย์แผนโบราณ เป็นต้นฉบับเป็นแพทย์ตัวอย่างนะครับ โดยเฉพาะในพุทธกาลที่ผ่านมาเป็นแพทย์ประจำตัวของพระพุทธองค์ หรือพระพุทธเจ้านั่นเอง หลายๆประเทศได้นำเอาแพทย์แผนโบราณเนี่ยไปดูแลและรักษาคนนะครับ สำหรับประชาชนที่มากราบไหว้พระปู่ชีวกโกมารภัจจ์มาที่นี่มาตั้งจิตอธิษฐาน มากราบไหว้ขอพร ให้พ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเอง จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งสำหรับเป็นสถานที่วางเครื่องบูชาสำหรับคนที่มาขอพร และมากราบไหว้ปู่ชีวกโกมารภัจจ์แล้วหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยครับ สถานที่นี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ด้านทิศเหนือของพระอุโบสถวัดทวีสีชมพูหรือวัดทวีการานันท์นั่นเอง นั่นคือสถานที่ถ้ำอายาลามหาสวรรค์นั่นเองนะครับ ภายในถ้ำอายาลามหาสวรรค์ก็จะมีโขงช้าง มีองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนั่นเอง มาที่นี่ต้องมาบูชานะครับ เดินรอบ3รอบด้วยกันนะครับ รอบที่1คือความก้าวหน้า รอบที่2คือความสำเร็จ และรอบที่3ก็คือความร่ำรวยตลอดกาลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปบูชาไปพร้อมๆกันครับ สิ่งแรกนะครับ เราเมาของบูชาหลังจากนั้นเราก็ตั้งนะโมสามจบด้วยกันนะครับมีพระคาถา เราก็กล่าวตามพระคาถาที่อยู่ที่ป้ายเลยนะครับที่เรานำของไหว้นะฮะบูชาของพระพิฆเนศเรียบร้อยครับแล้วก็ นำมาวางไว้ที่หน้าท่าน
ॐ गणपतये नमो नमः।
แล้วก็กล่าวคำขอพรครับ
श्री सिद्धिविनायक नमो नमः। अष्टविनायक नमो नमः। गणपति बाप्पा मोरया।
สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ติดกับองค์พระพิฆเนศนะครับ อยู่ในสถานที่แห่งเดียวกันก็คือถ้ำอายารามหาสวรรค์นั่นเองด้านหลังผมก็คือโขงช้างจำนวนหลายเชือกเลยด้วยกัน เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหลังจากที่เรากราบไหว้ องค์พระพิฆเนศแล้วนะครับมานั่งพักผ่อนกันจุดนี้นะครับ ชมช้าง สวยงาม สร้างความบันเทิงใจและพักผ่อนไปในตัวครับ สถานที่แห่งนี้นะครับคือเป็นการให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับมีหลากหลายหลายสี มีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับซึ่งอยู่ในบ่อขนาดกว้าง 3x4 ตารางเมตร การที่เราให้อาหารปลานั้นถือว่าเป็นการให้ทานอีกแบบหนึ่งทำให้เรามีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อสัตว์โลกด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีอานิสงส์ทำให้เราอายุยืนยาวไม่เจ็บไม่ไข้สุขภาพแข็งแรงครับ ท่านผู้ชมครับผมเดินมากลางวัดทวีการะอนันต์นะครับจะพบกับสระวังนาคาและที่สถานที่แห่งนี้ก็คือมหาเทพนาคาผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองบาดาลนะครับหรือวังนาคินคำชะโนดเมืองปทุมธานีแห่งนี้นะครับโดยมีองค์ปู่นาคาธิบดีศรีสุทโธหรือประชาชนให้ขนานนามว่าเจ้าปู่ศรีสุทโธนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะบูชากันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับเชิญครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเครื่องบูชาพ่อปู่ศรีสุทโธพระแม่ศรีปทุมมานั่นเองความเชื่อคือแรงศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ซึ่งนำมาให้เกิดความสำเร็จในชีวิต ท่านพระครูปทุมศีละโสพลหรือหลวงพ่อสมศักดิ์ศีละสาโล ท่านเป็นพระนักพัฒนาได้มีการสร้างอุโบสถและวิหารแก้วแห่งนี้ และพร้อมกับสร้างวัดทวีการะอนันต์ให้เจริญเติบโต หลังจากนั้นท่านได้มรณภาพไปร่างของท่านได้เก็บไว้ที่วิหารแก้วแห่งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ศิษยานุศิษย์มากราบไหว้กันครับ จุดนี้คืออีกจุดหนึ่งนะครับเป็นไฮไลท์นะครับสำหรับคนที่มาเที่ยวหรือท่านใดมาเที่ยวที่วัดทวีการะอนันต์แล้วไม่ได้มากราบไหว้หลวงพ่อโสธรในอุโบสถแห่งนี้ถือว่ามาไม่ถึงเลยครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อโสธรในอุโบสถแห่งนี้ เราเข้าไปหน้าโบสถ์นั้นเราจะเห็นว่ามียักษ์อยู่สองตนด้วยกันตนหนึ่งคือท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านซ้ายอีกตนหนึ่งท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านขวาเพื่อปกปักรักษาให้กับเรานั่นเองนะครับเข้าไปด้านในจะพบกับหลวงพ่อโสธรประดิษฐานอยู่ภายในเดี๋ยวเราไปขอพรกราบไหว้กันครับ ในโบสถ์แห่งนี้ได้มีหลวงพ่อโสธรประดิษฐานอยู่ในสถานที่แห่งนี้พร้อมด้วยรูปปั้นพระครูปทุมศีละโสพลซึ่งเป็นเจ้าวาดองค์แรกของวัดทวีการะอนันต์ไว้ให้เรากราบไหว้กันครับณโบสถ์แห่งนี้มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังกล่าวถึงชีวประวัติการสร้างบารมีของพระพุทธเจ้าในพุทธกาลมีความสวยงามตระการตาต่อผู้มากราบไหว้ อิปิติโสภควาข้าพเจ้าขอบูชาพระราหูเทวาที่มีฤทธิ์อยู่12ฤทธิ์บันดาลสิ่งร้ายกลายเป็นสิ่งดีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีสุขีอัตนังลาภะลาโภนิรันตะลังสุขังสันติ สำหรับท่านที่จะมากราบไหว้ที่นี่นิยมใช้ของดำทั้งหมด8อย่างด้วยกัน โดยเฉพาะคนที่ต้องมนต์ดำถูกของคุณไสย มาสะเดาะเคราะห์ที่นี่เพื่อจะบันดาลสิ่งร้ายกลายเป็นสิ่งที่ดีครับ เมื่อเราทำการขอบูชาขอพรจากองค์พระราหูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ลอดใต้ปากของพระราหูเพื่อไปสักการะบูชารอยพระพุทธบาทจำลอง หลังจากนั้นจะมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดซึ่งประดิษฐานอยู่ในใต้ฐานอุโบสถแห่งนี้เพื่อให้เรากราบไหว้บูชาด้วยครับ ณจุดนี้ก็คือสถานที่บูชาไอ้ไข่นั่นเองไอ้ไข่เป็นเด็กวัดเจดีย์อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่นี่วัดทวีการะอนันต์ได้นำไอ้ไข่มาไว้ให้กับประชาชนบูชากราบไหว้ไอ้ไข่คือดวงวิญญาณเด็กที่ศักดิ์สิทธิ์บันดาลโชคลาภให้ความสุขความสมหวังกับผู้ที่มากราบไหว้ ท่านผู้ชมครับจุดนี้คือจุดอยู่กลางศาลานะครับซึ่งเป็นจุดที่มีเทพทันใจ หรือนัดโบโบจีเทพผู้ปกปักรักษาและบันดาลโชคให้เรามีโชคมีลาภนั่นเองท่านใดที่มาในใต้ศาลาแห่งนี้นะครับอยู่ใจกลางของวัดทวีการะอนันต์หรือวัดทวีสีชมพูจะเห็นเทพทั้งสององค์นะครับ ยืนสง่าอยู่กลางใจเลยใจของศาลานะครับและหลังจากนั้นมาถึงเราก็กราบไหว้โดยจะมีพระคาถาตั้งพระคาถาแล้วก็กล่าวคำบูชานะครับจะมีดอกไม้ด้วยธูปเทียนหรือจะมีปัจจัยต่างๆก็ได้ตามที่เราจะศรัทธานะครับเชื่อว่า สิ่งที่เรามาสักการะบูชานั้นจะเป็นสิ่งที่บันดาลโชคให้กับเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ มาถึงนะครับ ให้พนมมือขึ้นแล้วก็นำศีรษะของเราตรงหน้าผากเข้าไปที่บริเวณนิ้วชี้ของเทพทันใจแล้วก็กล่าวคำอธิษฐานต้องการสิ่งใดก็อธิษฐานเข้าไปนะครับสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ เอาไว้สำหรับสร้างพลังให้กับเรา ซึ่งมีความเชื่อเราจะได้มีพลังที่ยิ่งใหญ่กลับไปทำงานด้วยความฮึกเหิมและมีพลังจิตที่ดีครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปทำบุญนะครับไปกราบไหว้ บูชาพระขอพรพระ หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ให้อาหารปลาใส่ถุงไว้ที่เรียบร้อยแล้ว เพียง100 บาทนะครับเรามาให้ทานปลากัน ในสระแห่งนี้ที่อยู่ด้านขวามือผมนะครับถุงละ100 บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วยังจะมี เป็น เขาเรียกเป็นเหมือนกับ ข้าวโพดนะครับเป็นสีสันที่สวยงามปลาชอบนะครับ40 บาทเท่านั้นเองนะ สิ่งแรกที่เรา มาที่นี่นะครับสิ่งที่เราจะพลาดเสียไม่ได้ก็คือการให้อาหารปลานั่นเอง การให้อาหารปลาก็ถือว่าเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ เป็นทานที่ ช่วยเหลือโดยเฉพาะสัตว์น้ำนะครับที่สัตว์น้ำไม่สามารถที่จะไปหากินที่อื่นได้นอกจากอยู่ในสระนะครับดังนั้นแล้ว การมากราบไหว้พระที่นี่นะครับ ต่อไปก็คือการให้ทานนะครับ สำหรับจุดนี้ครับที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่มาที่นี่แล้วก็มาเช็คอินกันนะครับสถานที่ผมยืนอยู่แห่งนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเดอะพีชชามโตนั่นเองซึ่งอยู่ภายในวัดทวีการานันท์แห่งนี้อยู่ทางด้านทิศเหนือครับ มาเช็คอินกันได้ที่บริเวณจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศว่าที่นี่เขามีก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยกันอย่างไรบ้างครับเชิญครับ ที่เรากราบไหว้บูชาพระ นะครับแล้วก็ทานก๋วยเตี๋ยวเดอะพีชชามโต นะครับสิ่งที่เราจะพลาดไม่ได้ก็คือมาถีบจักรยานเรือปั่นในสระแห่งนี้นะครับ ซึ่งสร้างความบันเทิงใจให้กับตัวเราเองและก็สร้างความสุขสนุกสนานโดยเฉพาะท่านที่มีบุตรหลาน อยากจะมาถีบจักรยานในสระแห่งนี้ ก็ยินดีครับเพราะเรือลำนี้ปลอดภัยพอสมควรนะครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราไปกราบไหว้นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มากันแล้วนะครับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เรือปั่นหรือจักรยานปั่นนะครับในน้ำหรือในสระวังนาคินคำชะโนดแห่งนี้นะครับมีเรือไว้รองรับทั้งหมดกว่า10ลำด้วยกันนะครับสำหรับท่านประชาชนที่ต้องการมาพักผ่อนหย่อนใจหรือมาเที่ยวมาสักการะบูชามาทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่ครับไว้รองรับผมมาที่นี่แล้วผมก็มีความประทับใจนำเรื่องราวดีๆมาบอกกับท่านผู้ชมครับว่าที่นี่คือสิ่งที่พักผ่อนหย่อนใจและคลายเครียดครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราทานก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะครับ ผมจะพาท่านมาดูสิ่งที่สำคัญก็คือร้านส้มตำนั่นเองเขาบอกรสชาติสุดยอดและรสชาติที่จัดจ้านน่าดูเลยครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเป็นยังไงรสชาติครับเชิญครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับจากส้มตำร้านน้องข้าวทิพย์นะครับโอ้เดี๋ยวเรามาดูครับรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ที่วัดทวีการะนันท์ยังมีของทานอร่อยๆแบบนี้ อีกหลายแห่งเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมดูครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างครับ อร่อยมากเลยครับ รสชาติจัดจ้านและสุดยอดมากครับ ท่านผู้ชมครับนั่นคือพลังแห่งความเชื่อพลังแห่งการศรัทธานะครับวัดทวีสีชมพูยิ้มไว้ไร้ทุกข์สุขดีนั่นเองนะครับวันนี้ผมพาท่านมาชมและมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดทวีการานันท์หรือวัดทวีสีชมพูแห่งนี้ เราต้องจากลากันไปก่อนโอกาสหน้าเรามีทริปดีๆเรามีคลิปดีๆเราจะมาทำสารคดีกันอีกครั้งวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ